สวัสดีครับสำหรับทุกคนนะครับที่เคยบอกผมว่าอยากจะซื้อของนะครับหมายถึงว่าเสื้อผ้าแล้วก็หมวกพวงกุญแจสติ๊กเกอร์หรือแม้กระทั่งแต่งรถแวะแรปสีเนี่ยตอนนี้ทำไมเรามีเว็บไซต์แล้ว
ครับผม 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 ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับผม
อ่ะผมฝากไว้ชื่อว่า
เบอร์ เว็บนะครับ top secret ขีดนะครับขีดกลางนะครับ
อืม ครับผม
thailand com นะครับ
อ่
อ่า
อันนี้ก็เป็น
า
official เว็บไซต์ของเราเลย
ใช่
อืม
เข้าไปซื้อได้อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวด้วยตัวนี้นะครับนี่คือนี่คือ
ครับ
DC5
อ่
อ่า
ยังไม่มีขายแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยจะไม่มีขายในตามงานที่อีเวนท์ที่เราไปจะแยกกัน
า ครับผม
ครับ
ก็คืออีเวนต์ก็จะเป็นงานอีเวนต์เช่นว่าสมมุติว่าเราไปตามอีเวนต์เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมาอยู่
อืม
อ่า
ก็คือว่าสมมุติว่าไปที่สงขลา Top Secret Official สงขลา
ครับ
อ่าครับ
เอ่อ Top Secret Official ขอนแก่นอะไรพวกนี้ที่จะไปหรืองานต่างๆนานานะครับที่มีในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีขายเสื้อผ้า
ครับ
ใช
ด้วยนะครับอาจจะเป็นเสื้อ
่
standard block โลโก้ที่เป็น
ครับ
อ่าบล็อกโลโก้ใช่ใช่
โลโก้อย่างเดียวนี่โลโก้เดียวปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะมีของหลายอย่างขายเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็ตัดปัญหาความวุ่นวายในการจ่ายเงินนะครับสามารถจ่ายบนเว็บไซต์ได้เลย
ใช่ เว็บไซต์ได้เลย
อ่า
จะบัตรเครดิตจะ
อ่า
ครับ
โอนเงินแล้วก็ของนี่ก็จะถูกส่งไปให้เขาเรียกว่าง่ายๆเลย
ที่ อ่า
อ่าจัดส่งให้เรามีการจัดส่งให้
ครับ ครับผม
เริ่มได้เลยนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็
แล้วก็จะ
กัน จะได้กันมิจฉาชีพด้วยอ่า
ใช่
แล้วตอนนี้เรามีไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็น ไลน์ ไลน์ แอดนะครับเป็น ไลน์ Official นะครับก็คือแอดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
Top Secret Underscore นะครับขีดล่าง
ครับผม
Thailand นะครับผมแอดไปได้เลย
อ่าโอเค หรือเราจะแปะอันนี้ไว้ด้วย คิว อาร์ code
อ่าครับ
อ่าแปะทักทายมาได้
แปะไว้ add ไลน์ง่ายๆทักทายได้นะครับ
ได้ครับจะสั่งอะไร
นะครับมีคำถามอะไรถามมาได้เลย
ถามได้ครับ
ถ้าตอบช้าด่าแอดมินยศครับ
ครับผมผมพยายามจะตอบให้เร็วที่สุดครับ
ซึ่งทุกอย่างมีจำกัดนะครับ
ครับผม
ลุยอ้ออมีโมเดลด้วยโมเดลรถด้วยนะครับ
อ่า
ใช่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 
พี่ๆใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่อยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็กดที่บริษัทนี้ได้เช่นกันนะครับ
อ่าเผื่อมีเพื่อนต่างประเทศอยากได้มาฝากว่าอันนี้เขาดีง่ายแล้วก็ส่งลิงก์เอ่อเว็บไซต์ให้ได้เลยนะครับ
จริงจริง จริง ได้ครับ ได้เลย
ขอให้ท่านท่านสั่งมาครับเราจะส่งไปทุกที่ครับได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะ
พยายาม
ขอบคุณครับ
ครับ Next Step Automotive ก่อนที่จะไปเนี่ยพอดีคนนี้มาติดฟิล์มมาดู
Uh, it's just you, me, and the odds. We stuck together, we two peas in a pod. You dealt a bad hand, I'm there season the.
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับพี่เบียร์ครับ
นี่ผมมาทิ้งตั้งแต่วันไหนครับสามสี่วัน
วันอังคาร
วันอังคารโอ้ก็ไวนะติดเรียบร้อยแล้วสวยนะครับสวยพอๆกันเลยครับ
สวยมากเลย
สวยพอๆกันเลย
เหมาะเลยใช่ไหมคะหนู
เหมาะเลยครับหมายถึงเหมาะเหรอ
อ๋อ
ผมขอโทษนะครับขอโทษครับชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ครับพี่เบียร์ใช่ครับ
ชื่อไออ๋อดูแลที่นี่อยู่ใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับผม
เจ้าของร้านที่นี่อยู่นะครับที่นี่อยู่ที่สมุทรปราการศรีนครินทร์ไหม
ใช่ครับพี่เบียร์
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือว่าง่ายคือติดฟิล์มกันรอยแหละบางคนก็เรียกแล้วว่าหัดว่าเหมือนว่าติดฟิล์ม
ใช่ครับ
พี พี เอฟซึ่งแน่นอนผมเป็นแบรนด์
ใช่ครับ
brand am ของเอ่อ สาม เอ็ม
ครับ
นะก็ต้องใช้ของ สาม เอ็ม อยู่แล้วอันนี้เป็นตัวไหนครับ
ฟิล์มใสกันรอยนะคะรุ่น
ครับ
ห้าสิบ gloss ค่ะ
ห้าสิบ gloss อ๋อโอเคมันคนละอย่างกับ
ใช่ค่ะ
lip gloss ไหม
อุ๊ย แต่มันก็ใสๆฉ่ำๆวาวๆเหมือนกัน
จริงๆน้องไม่ต้องทาน้องสวยเลยนะ
อืมถ้าหนูทาจะสวยกว่านี้
คืออย่าเพิ่งรีบเลยวันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปรับเมียต่อ
อ๋อ
ครับผม
<laughs>
<laughs> อันนี้ห้าสิบกรอสเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นอยากจะบอกคนดูว่าตัวนี้ราคาย่อมเยาด้วยพี่อะตังเหลือดูไหมอยากดูตังไหม พอดีฝากไว้กับเมียหมดเลยพาเดินหน่อยได้ไหมครับมีโอ้โหมีรถเยอะแยะเลยหลายคันเป็น Paint Protection Protection Shop แหละถูกไหม
ใช่
เนี่ยบอกลารอยขีดข่วนจริงๆก็ต้องบางคนเขาบอกว่าคือสมัยก่อนอ่ะเขาจะไม่ติดเลยเพราะว่าเขากลัวว่าแบบรถมันจะไม่เรียบร้อย
ครับ
แต่สมัยนี้ด้วยเทคโนโลยีของฟิล์มที่ดีอย่าง สาม เอ็ม เนี่ยติดปุ๊บแล้วไม่รู้เลยและข้อดีคือแน่นอนมันกันรอยและอีกอย่างคือรถมันเงาขึ้นด้วยคันนี้มันติดสติกเกอร์มันเนาะเช่นว่ามันไม่เรียบเจอไหมเจอไหม
เจอครับ
สงสัยจะเก็บให้ผมไปเรียบร้อยละ
เรียบร้อยให้หมดแล้วครับก็คือทุกอย่าง
อ่า รถพี่เท่ไหม
เท่สุดๆเลยค่ะหนูแอบไปนั่งเมื่อเช้าแล้วไปนั่งหลังกระบะ
เท่เนาะเท่เนาะ นั่งท้ายประโยคเหรอ
อ่า
ท้ายประโยคมานี่มา
อ่า
รับประกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าปีเต็มครับพี่เบียร์
ห้าปีเต็มมาดูดูรถแบบอ่ะห้าปีเต็มสำหรับคนรักรถก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ติดเนี่ยสมมุติว่าเป็นรอยปุ๊บต้องทำไงถ้าเกิดไม่ติดเออทำสีใหม่อย่าง
ใช่ครับ ทำสีใหม่
เออ
เดียวทำสีใหม่ก็ไม่ใช่สีเดิมแล้วก็ติดฟิล์มดีกว่าคุ้มกว่าทุกอย่างเรียบร้อยหมดก็สำหรับคนที่อยู่แถวศรีนครินทร์นะครับก็มาที่ นี่
In the cards, we'll never be separated till we seeing the gods. We've been low together.
ก็คือมีรอบนอกแล้ว
รอบนอกให้ด้วย
แล้วก็ภายใน
ใช่ครับ
ภายใน
รถทุกคันที่มันติดเนี่ยถ้าติดเป็นแพ็กเกจรอบคันนะครับเราจะแถมฟิล์มภายในมาให้ฟรีนะพี่เบียร์
แล้วก็ถ้าติดไปเสร็จปุ๊บผ่านไปสักเดือนนึงก็มาดูแล
เราก็จะมีการเรียกลูกค้ากลับมา follow up อีกที
อ๋อเรียกกลับมาด้วย
กลับมาด้วยครับ
เรียกเฉพาะลูกค้าผู้ชายหรือผู้หญิง
เรียกแค่ผู้หญิงฮะ
เรียกแค่ผู้หญิงนะ
เฮ้ ย
ใช้ได้นะคนนี้เลย
<laughs>
คือคือเรียกกลับมาเพราะว่าเราเรากลับมาดูแลใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยติดไปปุ๊บเมื่อเขาเซ็ตตัวเนี่ยมันจะมีการดีดเด้งอ้าบ้างนะครับอ่าเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องเรียกกลับมาเพื่อ
อ่าปกติปกติผมก็เป็นใช่
follow up เก็บงานอีกที
ครับ ก็ฝากฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับแล้วก็มันต้องถ้าเกิดย่านนี้นะต้องที่นี่เลยนะ สาม เอ็ม Platinum Shop นะครับที่นี่นะครับอยู่ตรงศรีนครินทร์ย้ำทีศรีนครินทร์
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนี่
สมุทรปราการ
ใช่ครับ
รถหวอมาแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวออกงานออกงานเสร็จปุ๊บแล้วเข้ามาดูแลใหม่อีกรอบ
พี่เบียร์ กลับมาต่ออีกรอบใช่
ได้ครับประมาณนั้นครับสวยสวยสวยอ่ะอันอันนี้นะครับนี่คุณคุณไม่เคยเคยถ่ายไปแล้วคือจริงๆต้องบอกน้องไอซ์ว่าคนเอาไปติดเยอะหมายความว่ายังไม่ใช่นี้นะมันไม่เหมือนไงพอมันไม่เหมือนแล้วก็มีคนบอกอยากติดอยากทำแต่ไม่อยากทำสีก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาอันนี้คือเป็นเคสที่ว่าไม่ได้ติดที่แดงสติกเกอร์นะมาทำเองก็ได้
ใช่ อืม ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เขาเป็น professional อยู่แล้วพี่มีคำถาม
ยินดีครับพี่เบียร์
ไม่ใช่ถามน้องครับ
อ๋อโอเคฮะ
น้องจะไปกับเบนซ์หรือจะไปกับกระบะ
ถ้าไปน้ำตกหนูก็ไปกับกระบะแต่ถ้าไป rooftop rooftop หนูไปเบนซ์
ถ้าไปน้ำตก น้องเขาตอบแบบตอบปลอดภัยมากเลย
<laughs>
<laughs> น้องได้เมียพี่กับลูกลูกลูกพี่แถมด้วยแต่ถ้าเกิดน้องไปกับน้องไอซ์ก็จะได้ไปกันสองคนให้เลือกเอาไปไหนครับ
ไปค่ะ
Together, high forever. Long as we go together, we'll die whenever. Be a
ถ้าเป็นโซนนะครับศรีนครินทร์นะครับสมุทรปราการเนี่ยถ้าจะติดฟิล์มนะกันรอยแล้วก็แรปสีนะต้องที่นี่ครับ next step ครับ
Wipe your eyes, put away your sorrow. When it's war, I'll be leading the charge.
ไม่ดังไม่ดังไม่ดังเนาะ
ฮะ
ไม่ดังนะเสียง
ดังมากหืมกลิ่นอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นวันพักผ่อนของเราแต่มันเหมือน
นี่ไงพักผ่อนนะ
ต้องมาทรมาน
ทรมานอะไรวะ
นั่งทรมานบนรถเสียงดัง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเจ๊ไปเดทนะครับ
ทำไมเดทแบบไม่มานั่งรถให้มันสบายๆ
<laughs> นี่รถสบายแล้ว
ตั้งแต่ที่รู้จักหูฟังมาเนี่ยซื้อไปกี่อันละ
สองอัน
ไม่มีทางเรารู้สึกได้ว่าเบียร์แบบสลับสีไปสลับสีมาโดยที่เราไปซื้อให้เองอ่ะสองอันละแต่เราว่าเบียร์ไปซื้อเองอีกกี่อันละเนี่ยเต็มเต็มมาแบบในถุงเลยเต็มเต็มพี่เหมียว
อันนี้อันเท่าไหร่อันนี้อันเท่าไหร่อันที่สองเนอะ
พี่เหมียว
ไม่อันที่
อันที่แปด
ไม่ใช่
ไอเหมียวบอกว่าที่แปด
กูไม่ได้ถามราคากูถามว่าอันที่เท่าไหร่อันที่อันที่สองใช่ไหม
อ่าอันละหมื่นแปด
อันที่สองเห็นไหม
สองบ้านมันสองที่เหมียวไปซื้อสองที่ฉันซื้ออีก อันละหมื่นแปด
<laughs> ไอเหมียวมึง เรากำลังนะครับจะพาเจ๊ไปออกเดทนะครับไปที่บางแสนนะครับเพราะว่า
มันไม่มีไปที่อื่นบ้างเลยเหรอ
ฮะ ก็ต่างคนต่างยุ่งนะเจ๊ก็เพิ่งกลับมาจากไป ส่งไอ้จังมาแล้วก็เหมือนว่าทำไมเขามองรถตกใจแล้วหรอเสียงดังเหรอ เจ๊เพิ่งกลับมาจากอังกฤษนะไปหาลูกไอเขาเป็น homesick เปล่าหรือเขาไม่สบายถึงได้ไปหา
เขาปิดเราเราคิดถึงลูก
เขาปิดไม่กี่วันก็เลยบินไปหาถึงลูกเก้าพัน เก้าพันอ่าเก้าพันเก้าพัน
เบียร์เติม เบียร์เติมไปสองหมื่นไม่ใช่หรอหายไปไหนหมื่นหนึ่ง
มันเตือนได้แค่หมื่นหนึ่งก็จะสองอันไงอะไรเออหมื่นซื้ออันใหม่อันนะ
We did it in the house. We did it in the house.
พร้อมมาเสียง
คือจ่ายเงินไปตั้งแพงไปทำให้มันเบาลงไม่ได้เหรอเสียงอะ
เท่มากนะเท่มาก
ลงไปนี่คือไม่ได้อะไรเลยหูอื้อ
เกียร์ดึงเกียร์ดึงเกียร์ดึง บอกเกียร์ดึง
เรามีความรู้สึกว่าเบียร์เริ่ม ชินกับเกียร์ดึงแล้ว แรกๆคือคอแทบหลุด
อันนี้ดีขึ้นไหม
เริ่มดีขึ้นเริ่มรู้จังหวะ
<laughs> ดีไฟฟ้าก็เป็น Honda Type R คนเขาก็ชอบแบบว่าเอามาใช้งานได้แต่จริงๆมันเป็นเกียร์ธรรมดานะแต่ว่าคันนี้มันเป็นเกียร์ดึงเพราะว่าเรา
แล้วเกียร์ธรรมดาไปไหน
อยู่ไหนไม่รู้ถอดไปแล้วอะอยู่อ๋ออยู่อ๋อ อยู่พี่อ๋อ
แล้วทำไมไม่เอาไปขาย
พี่อ๋อบอกขายไม่ได้
ทำไมขายไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อไปใส่คันอื่น
<laughs>
อย่าอ๋อเก็บไว้เป็นอะไหล่ซ่อม
ไม่เขาบอกเกียร์เก็บไว้เก็บไว้เขาบอกเก็บไว้อ๋อ
เก็บไว้ไม่เคยหาเจอ
เขาบอกว่าพี่อ๋อบอกว่าล้นตลาดไม่มีใครเขาใส่กันหรอกอันนี้ดีมากอันนี้
กี่บาทนะ
นี่เหรอเฮ้ยครึ่งล้านอันนี้ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านไม่ดีก็ไม่รู้ว่าไง
เสียงพร้อมมาเสียงตอนหอนน่ะเนี่ย เห็นไหม ดังว่ะ
เราจะถึงใช่ไหมบางแสนเนี่ย
ถึงดิถึงดิถึงดิ
มันเหมือนมันขับขับเบรกเบรกแบบชะลอชะลออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า เราจำได้แล้วคันนี้ ทำตัวเหมือนแรงแต่มันไม่แรง
<laughs> รถมันมีเทอร์โบ
แบบออกออกตัวแบบแรงมากแบบเออเหมือนถอยหลังไปอยู่ข้างหลัง ไอ้คันนี้นี่เอง
<laughs> เจ๊คือต้องบอกทุกคนว่าเจ๊อะ นั่งรถแรงมาเยอะก็เลยรู้สึกว่าไม่แรง
ไม่ใช่มันไม่แรงเลยเบียร์มันเหมือนมันจะพุ่งไปข้างหลังมากกว่าเวลาเบียร์ออกตัวเนี้ยเออ
อะไร เกียร์ดึงเกียร์นี่เกียร์ดึงเกียร์ดึง
ก็ดึงอยู่กับที่นั่นน่ะละ
เกียร์ดึงเกียร์ดึง
ล้างไว้ทำไม
แล้วก็เข้าหนึ่งปุ๊บนี่เห็นไหมเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม
เลิกเล่นเลิกเล่นเบียร์เดี๋ยวมันพังขอร้อง
เท่เท่เท่มากเท่มาก
พังก็จะมาเบิกตังค์อีก
เก้าพันเก้าพัน
มีเราเจอไปเดี๋ยวคนถามเราว่า เนี่ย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  เอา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  เนี่ยเนี่ยเข้าไปกี่เกียร์ไม่รู้อีก โอ้ยเสียงก็ดังเครื่องแบบดังมาก
เครื่องนี้วีเทควีเทค
แต่ออกตัวได้
เขาบอกเทคเปิดโลกเปลี่ยนเลยว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยน
แต่ออกตัวได้เต่ามาก
<laughs>
โอ้ย
Power, the power, power, power. Yeah, yeah. I got the power, so loud, so louder. Shout out, pump up the power. Now you know what. Yeah, yeah. Now it's showtime.
เสียงดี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  เดี๋ยวเราไปแวะเอ่อจุดพักรถนะครับแล้วก็จะมีเจ๊แดงด้วยนะ
เราแวะทุกครั้ง
มี ใช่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 เหมือนไปตรวจงานด้วย ทุกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรา เราแวะเจ๊แดงทุกครั้งที่ไปตรงนั้น
work <coughs> workation workation
Showtime, yeah, it's gotta be me. Prove me my wrong, got all the receipts. I got the power, the power, power, power. 나는 나다워, so 아름다워. Yeah, yeah. 들이나 보고, 개구리나 덥고, 그립을 관정.
แอร์เย็นไหมวันนี้
ก็เย็นขึ้นนะ
คราวแรกแอร์มันร้อนกว่านี้เนาะรู้ป่ะทำไม
ก็รู้สึกทำไม
เนี่ยเย็นฉ่ำเลยแอร์
นี่ทำอะไรมาไปเปลี่ยนอะไรมาอีก
ติดฟิล์มไงฟิล์มสามเอ็มไง
โอ้ยทำไมฟิล์มมันนี่เขาติดฟิล์มแล้วมันทำให้เย็นขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือ เราติดไอตัวคริสตัลไลน์
แต่มันใสนะ
ใสมองเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องกลัวดำอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
กันยู วีได้ได้ทุกอย่างเนี่ยเอาแขนอังเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีร้อนหน่อยเนี่ยนี่นี่เที่ยงตรงนะนี่กี่โมงแล้วสิบเอ็ดโมงป่ะ
จริงวันนี้เรายังเรายังบอกเบียร์ว่ารู้สึกว่าวันนี้มันแบบ
ปกติปกติต้องร้อนปกติต้องร้อน
วันนี้มันไม่ไหม้เกรียม
ใช่
ปกติไหม้แบบแขนไหม้เลยอะ
แอร์เย็นเฉียบแอร์เย็นเฉียบ
ซึ่งแล้ว
เราแวะนะครับเจ๊แดงนะครับ
สรุปแล้วก็คือพามาเดทมากินเจ๊แดง
ใช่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 ก็มีอยู่แค่นี้แหละ
แค่เปลี่ยนสาขา
<laughs>
เดี๋ยวนี้ยังสั่งเพียวมัทฉะอยู่ปะ
ได้เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวเดินสั่งไง
ไม่เอาแล้วว่า
ทำไมอะสั่งเลย
อยากกินอย่างอื่นบ้างอะ
그 립을 관전 그들이 더 맞고 세대한 정품 세계 완성품 Like a dragonfly 너무 짜리 글로벌 명품 Hi hey how you doing my, my
เออ เป็นไงบ้างคันนี้
หูไม่ได้ยินอะไรเลยตอนนี้
อะไรนะ
หูดับ
หูดับหูดับหูดับ นี่ นี่คือเจ๊แดงนะครับเจ๊แดงนี่ เจ๊แดงเจ๊แดง เอาคั่วแซ่บที่หนึ่ง มีห้องน้ำด้วยนะครับทุกคนนี่ ห้องน้ำเข้าได้ จอดรถตรงนู้น กินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำได้ ชิวๆครับ ใครที่จะไปพัทยาแวะมาได้นะ จ่ายตังค์จ้านี่ คนที่จ่ายตังค์นะ
ตลอดอ่ะ
<laughs> เจ๊แดงเจ๊แดงเจ๊แดงก็แวะกินกันได้นะครับเพราะว่าเป็นทางผ่านนะครับนี่เปิดให้ดู ว้าว เจ๊แดง มาแล้วเดี๋ยวเรากินรถนะครับแล้วก็จะไปกินไก่เหลืองต่อนะครับกินแต่ไก่
จะถึงกี่โมง
ไอ้นะเดี๋ยวก็ถึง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 
จะถึงกี่โมง
My name is Carl G to the D O go, the living legend. Whoa, you still popping, Stock Kidashi. I heard you got the straight flush, forever roll. Yeah. I don't give a shit, 웃다가 don't give a shit. 올렸고 나면 먹고 가면 천재지변 불가능해. Too strong, I got the power.
แล้วคือเมื่อกี้เรากำลังอ้าปากแล้วพอเบียร์แบบเร่งเครื่องแล้วมันเอาเข้าปากไม่ได้อะ
เสียงมันดังมากทุกคนแต่รถมันยังไม่ได้วิ่งเร็วนะ <laughs> วิ่งถึงแปดสิบเลยเมื่อกี้
ดังมาก
<laughs> เป็นไง
ปั่นจักรยานเร็วกว่า
เฮ้ย ปั่นจักรยานเร็วกว่า
คือว่าจะดึงไงดึงมันต้องปั่นไปถึงนู่นแล้ว
ไปต่อนะครับเราจะไปกินไก่เหลืองนี่กันนะครับ
เมื่อไหร่จะถึงไก่เหลืองเนี่ยขับแล้วเหมือนแบบเหมือนไปไกลมากแต่จริงๆอยู่แค่บางแสน
รถมันช้า
The power, power, a power, power, the power, a power, power. Yeah, yeah, I got your partner. Shala, shala.
ใคร
ใช่ไหม
ดับเหรอ
ไฟดับ
อ่ะแล้วอยู่ไหนเนี่ยรถกระบะดับ
อะไร อ่ะทำไมอ่ะ
สตาร์ทไม่ติดเหรอ
ข้าวลิงครับ
เย้เราอยู่ร้านกาแฟนะครับอยู่ที่ร้าน To Die For นะครับตอนแรกจะไปกินข้าวก่อนแต่ต้องรอรอใคร
ใหญ่ฟอกาแฟ รอตากล้องที่รถเสียอยู่มอเตอร์เวย์
รถใคร
รถไฮโซเหมียว
แล้วเสมียวเป็นไร
สงสัยจะได้ถึงเวลาไฮโซเหมียวต้องเปลี่ยนรถแล้ว
<laughs> ร้านน่ารักนะครับร้านนี้เราเคยมากินแล้วมากับพวกแก๊งพุทพุชได้นะครับพวกพวกโอ๊ตพวกน้องน้องนายพวกนี้นะครับพี่หนุ่มกรรชัยเคยมาละ น่ารักมากมีร้านอาหารด้วยข้างบนเนาะมีกาแฟนะครับอยู่ตรงหัวมุมเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูข้างหน้า นี่ To Die For จอดตรงนี้ น่ารักไหม ก็จริงๆวันหัวสมองโล่งนะแต่เดี๋ยวจะไปนั่งเช็คงานเคลียร์งานก่อนเต็มละไลน์อีมงอีเมล เช็คก่อนนะครับ มาบางแสนมาธรรมดาก็สบายกันเนาะคนน้อยเนาะ
เงียบสนิท
ปกติแม่งบอกว่าโอ้โหคนเยอะอร่อยไหมกาแฟ
รถคึกคัก
มาแวะกันได้นะครับร้านนี้แต่กาแฟอร่อยนะครับ น้องเขาเมื่อกี้เขาบอกมาจากอุตรดิตถ์
อ่ะ
ขับเล่นกันอยู่แล้วเขาขับตามเรามา
อ๋อ
จริงๆขอบคุณทุกคนเนาะเมื่อกี้ที่ที่มอเตอร์เวย์ก็มีแต่คนมาถ่ายรูปเนาะตอนนี้คือคนจำเราได้เยอะมากเลยอะมีแบบว่าทุกเพศทุกวัยเมื่อกี้ตั้งแต่แบบพี่ผู้หญิงอายุกลางคนแล้วก็ยันน้องๆเด็กๆเนาะใช่ไหม
อืม
ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับใช่ไหมเมื่อวานให้สัมภาษณ์หนังสือไปก็บอกว่าที่เราทำเนี่ยรถพวกเนี้ยเพราะว่าเราอยากทำให้มันให้มัน friendly ด้วยแล้วก็เราไม่ได้ไม่ได้แบบขับให้มันดู คือสร้างภาพลักษณ์รถซิ่งใหม่ที่มันไม่ต้องแบบโหแรงแล้วแบบขับเร็วก่อกวนใครที่เห็นตามหน้าแบบข่าวเนาะแบบไปชนเชิญอะไรเงี้ยเขาก็ลำบากหมดท้องถนนอันตรายเนาะ เสียชีวิตเสียทรัพย์สินอะไรเงี้ยบอกเลยแก๊งร่างทองขับช้าทุกคนเมื่อกี้เราก็ขับช้านะเหมือนเร็วไหม
มันมันเหมือนถอยหลัง
<laughs> เสียงมันดังแล้วนึงครับรถพวกเราเสียงดังแล้วถ้าเราขับให้มันแบบแย่มันก็ไม่ดีเนาะเราก็ขับเรื่อยๆนะครับอย่างกระบะเราก็บอกว่าเราทำแบบไม่มีควันดำอ่ะดีไหมก็แบบไม่กวนใครเนาะ เดี๋ยวรอไอ้เหมียวอะไร
เติมน้ำมันแล้วแต่ยังมาไม่ได้อยู่ดีต้องแบต
แบบก็รอสไลด์มาพอดีอ่ะ
ไม่ต้องรอแบตรอรถสไลด์มา
เออใช่จบนั่นแหละนี่มาอีกแล้วอาร์ตแดงสติ๊กเกอร์นะครับ
มีคนถามเรา
ให้ทายรถอะไร
มีคนถามเราว่า จำเป็นไหมว่าต้องเป็นสีทอง
ลัมโบไม่ต้องสิติดแต่ก็ได้ แลมโบ ก็บอกทุกคนเลยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสีทองนะครับเพราะบางคนก็ไม่ไม่กล้าขับสีทองก็เอาสติ๊กเกอร์แปะๆก็ได้เอาแต่สติ๊กเกอร์ wrap นี่มันมีแต่สีทองไงดู
โอ้สวยเลิศ
โหเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวโอ้ my god เท่มากของเรา เป็นไงเป็นไงเสียงดีไหมเสียงดีไหม
โอ้ย รอบต่ำ
นี่โชว์พี่โชว์นี่เป็นไงพี่โอ้ยไม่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 
โว้ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเปิดกระจกมาทำไม
เท่ไหมพี่เท่ไหมพี่
โอ้ย
เท่ไหมพี่
เซ็งเลย เบียร์เบียร์ขอร้อง
รู้จักผมป่ะผมชื่อเบียร์พี่
ไม่ไหวว่ะ อีกแล้วอ่ะ ไปบอกคนอื่นว่าตัวเองชื่อเบียร์
ผมพอผมพอมีชื่อเสียงนะ
มีแสง
มีแสงดี
มีแสง โอ้ my god
ไม่ต้องบอกทุกคนปกติเราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
เบียร์เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เราจะเราจะเป็นเฉพาะตอนถ่าย
โอ้ my god เบียร์ไปสักทีดิ
ไม่ไฟด้วยรถอ่ะ
เออเมื่อไหร่จะไฟเขียวอะใครเป็นคนคิดค้นเกียร์ดึง
โอ้ยแย่รถแข่งไงรถแข่งเขาเป็นเกียร์ดึงมันจะมันจะไวหน่อยเออ
มันไวแล้วเหรอเนี่ย
ไว
ออกตัวแบบเนี้ย ออกตัวแบบตัวคน
ออกตัวออกออกตัวมันไม่ต้องไวสิ
มันก็ไม่เห็นไวตั้งแต่มันวิ่งมันก็ไม่ไว นี่คือเกียร์สำหรับรถแข่งเหรอ
ไอ้ ไอ้ เจ๊บูลลี่รถไป
ไม่ใช่เรากำลังงงว่ามันเปลี่ยนเพื่อเอาไว้สำหรับใส่รถแข่ง
เราเปลี่ยน supra ไปที่สำคัญใช่ปะ
แต่มันเป็นรถที่ช้ามากเลยนะคะเนี้ยไม่ว่าจะออกตัวหรือวิ่งมันก็ช้า
เท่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  เท่
เปลี่ยนเพื่ออะไรวะเปลี่ยนให้ให้แพ้เหรอ
เปลี่ยนให้แพ้ เออ
ช้ากว่าเดิม
Look in my eyes, she got her hands in the sky.
ทำไมต้องกินทุกวันนะเพราะอะไรอ่ะ
เพื่อความสวยงามหน้าจะได้ใส
ไซโคโนคอลลาเจนนะครับนี่เขาไม่ยอมเขาให้ผมหยิบที่รถมาเมื่อกี้นะ
อร่อยมากนะเบียร์ไม่คาวด้วย
รู้ก็กินอยู่ทุกวันเรากินแล้วแล้วตัวเองลืมกินเองที่บ้านตอนเช้าเออต้องให้แบกมาด้วยเนี่ยกินคอลลาเจนไปนะครับกินกิน
กินไปครึ่งนึง อืม เอาจริงเรากินแล้วเรารู้สึกแบบหน้าตึงหน้าเด้งมากเลยอะ
หน้าตึงผิวดี
รู้สึกไหมรู้สึกไหม
ใช่ใช่แก๊งมานี้มาก็กินนะ
ดื่ม
Oh, what a wonderful life. Ride to ride, just in a rush of B I. I'm with the Tokyo vibes, breaking the law. All of the beef is A five. Who gonna eat it tonight? I can buy. Tell me you ready to ride. Tell me you ready to skirt, skirt, skirt. Uh, soup Brioni, I know you see it on me.
ไปครับไปครับมีงานครับมีงานวันนี้ที่
แอทธินีทาวเวอร์
มีอะไรอ่ะมี
มีงานเจมสเตอร์
เฮ้ยแต่นี่คือเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยเราออกจากร้านกาแฟมาเนาะแล้วก็เดินตรงไปเนี่ยนะร้านไก่ที่อยู่กับตรงข้ามเนี่ยอร่อยมากล็อกเท่าไหร่ดูดิล็อกเท่าไหร่อ่ะเผื่อคนดูอยู่ตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามเนี่ย
ล็อกเท่าไหร่ไม่รู้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับ
ต้นไม้ที่ยี่สิบเจ็ด
เดินขึ้นรถนะครับบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้ครับฟุตสวยๆของรถเนี่ยมันหายไปตอนช่วงนะครับตอนที่เข้ามาครับ
เพราะใคร
ไอ้เหมียว
ไฮโซเหมียวลืมเติมน้ำมัน
กวนตีนด้วยแม่งเราก็อุตส่าห์หวังดีเอารถสไลด์มารับมันนะ
เบียร์แต่ความจริงเขารอบคอบนะ
เราครอบว่าอะไรวะเราเราครอบไงวะเราเราครอบดิ
เขา ไม่เบียร์เขาเรียกว่าเกิน
แล้วเราต้องคือเราต้องมารอมันเสียเวลาไม่งั้นก็ได้กลับแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ด่าก็ด่ามาว่าเหมียวมันจะเก่งกว่ากู
สลับคนรถไหมเบียร์
ฮะ
สลับคนรถไหมเบียร์
ไม่เอา
เอาเบียร์
รีวิวคันนี้หน่อยเป็นไงบ้างขับมาดีขึ้นไหม
เบียร์ขับดีขึ้น
อ่า
แต่สมรรถนะของรถก็คือยังประมาณเต่าอะ
คือมันไม่เต่าหรอกเจ๊ไปเทียบ
เต่าเต่า
เจ๊ไปเทียบกับ r34 supra มันก็เทียบไม่ได้ครับมันพ่วงน้ำพันมา
แล้วจ่ายค่าเกียร์ไปเท่าไหร่ล่ะเบียร์
ห้าหกแสน
เบียร์บอกไปเกียร์รถซิ่ง
ก็นี่เกียร์ซิงไงก็ดื้อดื้อ
นี่มันเหมือนเกียร์รถไม่แต่รถคันนี้เหมือนถอยอะ
อะไร
อือตุ้ม
มันเสียงมันมันคาดหวังว่าจะพุ่งไปแรงมากใช่ปะ
ไม่คือเราเกรงตัวตลอดเวลาในการออกตัวแล้วก็อึ๊ช ได้แค่เนี้ย
คาดหวังว่าจะเร็วมากใช่ไหม
ใช่กระดึบไปนิดเดียว ถึงขั้นต้องกรี๊ดกันขนาดนี้เลยนะน้อง
เชี่ย
<laughs> อันนี้น้องเหมือน
กูตกใจเลย
น้องเหมือนทรมานอะไรหรือเปล่า
เอาจริงๆนะ ไม่เคยตกใจอะไรเท่าไหร่เลยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขึ้นคลิปให้อยู่ที่เลสเรียเคยเห็นคลิปป่ะที่เราเดินผ่านแล้วเขาแบบเขาเรียกโกเรียกเราอะตกใจมากนู้ใครจะฆ่าตกใจจริง
อ๋อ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 ที่เบียร์เคยลงคลิป
ใช่ตกใจจริง
อุ้ยพี่เบียร์พี่เบียร์ พี่เบียร์สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วเบียร์ไม่ต้องเบียร์ขอร้องเบียร์เบียร์เขาไม่ได้อยากเล่นด้วย
Hello my friend
No, awesome.
มาอีกแล้ว
Yeah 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 เกณฑ์หนึ่งครับเกณฑ์หนึ่งครับ TikTok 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 yeah
TikTok, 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 TikTok.
TikToker
yeah yeah Where you from?
Uh, Sydney.
อีกแล้ว
Sydney
Yeah,
Sydney Australia.
yeah.
Oh, I've never been there. I want to go.
Oh, cool.
Yeah, I'm Bangkok boy.
Oh, cool. Nice.
This is my car. Go
มาอีกแล้ว
Yeah, beautiful.
one, yeah
Beautiful.
ไอ้ขี้โม้
Yeah, beautiful.
Yeah.
Where we going to eat something?
I know we got a team uh, building.
Oh, really? I recommend you chicken rice.
Okay, cool.
Okay, good, so good. I'm from Bangkok and I'm rich boy from Bangkok, you know.
มาอีกแล้วรี บอล
My home, you know my home, my home,
No, no.
eighty story building, yeah.
Oh, beautiful. Good for you.
You believe me?
Um, I don't know. It's Bangkok. Anything can happen.
I, I, I said true, true story. You know, Baiyoke Sky Hotel, I have Ferrari, I have McLaren, yeah. Okay,
เขาอยากจะไปแล้ว
Okay,
okay, thank you,
อะเป้
enjoy. Have fun.
thank you, you my friend, yeah.
See ya. Bye.
Oh, my friend, yeah.
เขาบอกว่าน่า รำคาญมาก
You believe me?
Yeah.
Yeah, sure.
Life is all about belief.
But, but your, your face not believe me, yeah. You have to believe me, my friend, yeah.
ไม่เบียร์เบียร์ เขาจะบอกว่า I'm richer than you you know I'm come from what
อะไรอะ เออจริงมันไปแล้ว
I own แบบบ่อน้ำมันไอเขาไม่เบียร์
<laughs> เข้าไปแล้ว อันนี้ครับ
น้องไม่ใช่แก๊งที่ตะโกนเมื่อกี้
มาจากไหนครับเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ที่ที่กรี๊ดนี่
อ๋อที่ตะโกน
กูเจอตัวแล้ว เมื่อกี้ตะโกนเรียก
น้องเขาโหยหวนมากเลย
อันนี้มาทำอะไรครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปแบบ
มาถ่ายที่ครับถ่ายเดี๋ยวให้ ให้ อันนี้ให้เด็กพี่ถ่ายให้นะเอ้ยไอเด็กถ่ายให้นะ
ปากปากดีปากดี
นี่นี่ไอ้น้องนี่เด็กพี่นึกออกปะก็คบไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่เนี่ยเด็กพี่ ไอ้นะเอ้ยมีมีคนละคน
อีเบียหลังจากนี้อีเบียจะไม่ได้เงินค่าข้าวแล้วอีเบีย
มามามา
เอารถด้วยปะเนี่ยยืนเรียงขนาดนี้เอารถปะ
ก็มีความสามารถในการถ่ายให้มันเห็นรถด้วยปะล่ะแป๊บนึงจะด่ากูละ เฮ้ยทำดีมากเดี๋ยวคบยาวเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวคบยาว
ท้องฟ้าสวยมาก
แต่ไหมต้องดูไอดอลไอดอลกวนตีนแล้วกวนตีนแล้ว
เบียร์ ท้องฟ้าสวยมาก
เจ๊ได้น้อง
มีมีมี
ถ่ายดีเดี๋ยวคบยาวไม่เป็นไร นี่เขาเขาโอเคนะวันนี้เดี๋ยวกะว่าจะคบยาว อืม
วันก่อนเจอพี่อยู่ในเรีย
เหรอ
เอาไปยี่สิบบาท
อ๋อครับให้เด็กผมถ่ายให้ก็ได้ครับ ให้เด็กให้เด็กผมถ่ายให้ไหมครับ กะว่าจะคบยาวอยู่ครับคนนี้
อยากจะมีตังค์ใช้ไหม
นี่วันนี้เขาทำตัวดีผมกะจะคบยาวหน่อยคนนี้ใช่ใช่กะคบยาวใช่ครับผมครับผมไป เดี๋ยวไปให้ดูท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูงานกับผมเนี่ยพาเด็กไปด้วยก็เป็นหนึ่งวันที่อยู่กับเจนะครับคือก็ดีนะรู้สึกวันนี้ไม่ได้คิดเรื่องงานน้อยหน่อยนะแต่ก็ยังมีงานอยู่นะวันนี้ มันมีงานทุกวันแหละ
แวะพัก แวะพักทำงานบ้างปะไป
ใช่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 พอเรามาดูที่สาขาไงก็จะก็จะเขาก็จะแบบเหมือนว่ากระตือรือร้นกันด้วยบางแสนเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เราจะว่าจะมาเปิดอะไรเยอะแยะนะ เดี๋ยวรอดูติดตามชมกันนะครับ อย่างน้อยแน่ๆมีร้านกาแฟหนึ่งอันแน่นอน กาแฟซิ่งกาแฟซิ่งรอชมกันนะครับ
กินกาแฟเยอะขนาดนี้ก็เปิดเป็นของตัวเองบ้างก็ได้นะ
ก็ใช่เลย ทะเลนะเราไปทะเลมาเมื่อกี้
ทะเลทะเลใช่
ใช่ เราเราไปมาแล้วก็นี่เราอยู่ที่อันนี้อะไรอ่ะเปิดคอลเลคชันใหม่ของเจมส์เซอร์
เอออยู่ที่ ใช่ไม่ให้แบบเป็นเป็นเออเขาเรียกว่า showcase แรกของเจมสเตอร์ของของบุ๋มของบุ๋ม
อ่า เจมส์เซอร์นะครับก็จะขึ้นช่องทางติดต่อมาให้ตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหนบ้าง
เกสรเกสรอมรินทร์ค่ะ เกสรอมรินทร์
โอเค
ตึกที่มีหลุยส์วิตตองเดินเข้ามาชั้นสองเจอเลย
อันนี้มีขายอยู่ไหม
มีมีจริงๆซื้ออันเดียวเราไม่เคยซื้ออีกเลย
ยังมีอยู่นะนี่ ใช่มีทั้งคอลเลคชันบ้านเราไปซื้อที่ญี่ปุ่นมาเว้ย
อ๋อโอเค
เราไปซื้อที่ญี่ปุ่นมาตอนนี้ผมมีร้านที่ช็อปที่ญี่ปุ่นด้วยนะ
มีที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ชื่อ Atelier Thailand นะคะ อยู่อาโอยามาเป็นย่านที่ชิคมาก ดูเดินดูโทรศัพท์
นี่อะไร อันนี้ อันนี้ไม่มัน
กระเป๋ากระเป๋า
ของใครอ่ะ
ของของเต็มเตอร์ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
อ๋อนี่มีกระเป๋าด้วย อ๋อไม่ได้ขาย
ทำเล่นๆเป็นกระเป๋า
นะก็ใครก็
ไม่ อันนี้ไม่ได้ขายที่เมืองไทยแต่ไปขายญี่ปุ่นอย่างเดียวจริงๆ
อ๋อเหรอก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็ช้อปปิ้งได้
ช้อปปิ้งได้
มีออนไลน์ป่ะไม่มี
อะไรนะ
ออนไลน์ไม่มีฮะ
ออนไลน์มีแต่ไลน์ โอ เอ อยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังทำเว็บไซต์อยู่
อ๋อโอเค อ่าไม่ต้องขึ้นช่องทางติดต่อไว้เดี๋ยว insert ให้ดูนะ
นี่เรียกสัมภาษณ์น้องคนนั้นด้วยหล่อหล่อคนนั้น
คนไหนวะ
เราเนี่ยมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่
หล่อน้องคนนั้นหล่อ
ช่อง
แล้วมานี่สิพ่อ
ไม่ช่องเราไม่ถ่ายผู้ชาย
ไม่ได้มานี่มานี่มานี่พ่ออันนี้จะเป็นเอ่อผู้ชายสองคนแรกนะคะ
ช่องเราไม่ถ่ายผู้ชายอะไรวะ
ที่ได้ออกช่อง beerbaiyoke เพราะปกติ beerbaiyoke ไม่ถ่ายผู้หญิงอะแล้วไม่ถ่ายจริงนะหันไปเลยนั่นน่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ไปเรียกมาแล้วบอกว่าช่อง
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ช่อง ช่องเราไม่ถ่ายอุ้ยโทษช่องเราไม่ถ่ายผู้หญิงเป็นผู้ชายสองคนแรกไม่เราเราไม่ถ่ายจริงนะหันไปเลยอย่างอ่ะ เฮ้ยไปเลยอะไรของเขาวะ
ดูดีนะไม่คุยกับผู้ชายเลยเป็นไรมากป้า
เออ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 ยืนยืนโพสกับน้องหน่อยสู้โพสสู้น้องหน่อยเออ ใครชนะ
แป๊บนะแป๊บนะ
ใครชนะ
ไอ ไอสองคนเนี้ยอายุรวมกันจะไม่เท่ากูเลยเนี่ย ครับก็เต็มหนึ่งวันนะครับอยู่กับเจ๊ไปเดทกับเจ๊หนึ่งวันครับจริงๆก็ไม่ใช่เดทหรอกเพราะว่ามันก็ต้องมากับครอบครัวมันอยู่สองคนมันมีเวลาก็วันนี้ไปที่ทะเลเนาะบางแสนไปกินข้าวมาอร่อยๆนะครับแล้วก็มาอยู่ลูกๆนะนี่สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับก่อน
เค้ก
เฮ้ยขาดไอ้จังนะโอ้ติดตามมานะครับจะมาถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะไปทะเลกับเด็กๆด้วยนะครับเฮ้ยใครอยากไปพัทยามาตรงนี้ใครอยากไปพัทยามาตรงนี้ ใครอยากไปพัทยายกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้นเออมั่วแล้วมั่วแล้วเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะบ๊ายบาย